สวัสดีค่ะ พวกเราจะมา ดีออสกา
จะมาตามหาสัตว์
ตามหาตะ
เฟิ่งขา
ปิง ปิงปิงปิง
ตัวนี้ตัวอะไรคะเฟิ่งนี่คือตัวอะไรคะที่เฟิ่งถืออยู่
จี ออส จีออสอยู่ตรงไหนอ่ะ
seahorse หรือ zebra ลูก
จีบ้า
Zebra
จีบ้าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตามหา zebra
จีบ้า
เย้เอามาวางไว้เลยใช่แล้วได้1แต้มแล้ว
ตั้งหนึ่งตั้ง หนึ่งแรกแบบ
ตั้งได้ไหมตั้ง ตัวต่อไปที่เฟิ่งจะหาคือตัวไหน
บัว
ไหนปูอยู่ไหนปูเป็นสัตว์อะไร
เป็นแบบน้ำ
ใช่สัตว์น้ำ
แต่น้ำไปแล้วเด้
เย
อูต้องบ้านน้ำตรงนี้
่ ปูไว้น้ำนี้ตัวต่อไปเฟิ่งจะอะไร
ว่าน้ำตรงนี้กันไหม ว่าน้ำกันด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ เดอร์อีโด ว่าน้ำตรงนี้ดึงดึงอ่ะ ตรงไหนไทเกอร์
Tiger <laughs> อ้าว tiger เป็นสัตว์อะไร
ไทเกอร์บิง
สัตว์ป่า
แบบนี้ ตา เด้จะ
เย้
แต่
tiger เป็นสัตว์ป่าเหมือน zebra เลยอ่ะ
ไง
แยกประเภทนี่คือสัตว์ป่านะสัตว์ป่าอ่ะอันไหนอยู่กลุ่มอันนี้เป็นสัตว์น้ำไว้ตรงนี้อ่ะตัวต่อไปคืออะไร เอ้ยตัวอะไรคอยาว
ตั้ง
ๆฮะ
ตั้งมี
ตัวซอนตัวซอนคือสัตว์อะไร
ตั้ง จีตา
เออเป็นสัตว์อะไร
เป็นตัด ป่า
ใช่แล้วสัตว์ป่าเอาไว้อยู่ใกล้ๆกัน ต่อไปเอาตัวอะไรต่อคะ
เอา
เอาตัวอะไรต่ออ่ะ
ต่าง
ช้างเหรอช้างอยู่สัตว์ไหนนะเป็นสัตว์ประเภทอะไรนะ
ต่างใด บาเบ้ หมา บาเบ้หมา
สัตว์ป่า
ตัดมา
โอเคเป็นสัตว์ป่าอยู่กลุ่มเดียวกัน
ดู พวก ตัดป่า
รักกันรักกัน
ก็กันเลย
เฟิ่งหาตัวต่อไปค่ะ
ดูก็กัน ดูก็กันนะ
ไหนสัตว์ในนี้มีตัวอะไรอีกนะดูซิมีอะไรอีก
เสืออยู่ไหนอ่ะ
ใช่อันนี้ก็เป็น leopard เขาเรียกว่าเสือดาวซึ่งในนั้นมีไหม
เสือตาย
เป็นสัตว์อะไร
เสือตา
เป็นสัตว์อะไรเอ่ย
โอ้โอ
สัตว์อะไรคะ
ตาปาเป้อี
สัตว์อะไร
ตัดป่า
ใช่แล้วสัตว์ป่าอุ้ย
โอ้โอ
มันเยอะมากเลยเราต้องวางยังไงดีให้มันอยู่ด้วยกันได้นะ ทำยังไงดีคะ
ต่อคิวก่อน
ต่อคิวเหรอ โอเค
ต่อคิวต้องต่อคิว
ดีค่ะ เป็นสัตว์มีมารยาทค่ะ
เนี่ยต้องต่อคิวตรงนี้ก่อน ต่อคิว B B F E
แต่นี่สัตว์น้ำเราต้องแยกกัน สัตว์น้ำก็ต่อคิวตรงนี้ โอเค
โอเค
ต่อไปอะไรต่อ
อันนี้ ต้องดักปลา
ตามหาก่อน ตามหาก่อน ในกะไหน ตามหาในตามรูปซิอยู่ไหน ก็จะรู้ว่าเขาอยู่เป็นสัตว์อะไร
แบบนี้
สัตว์อะไรคะ
ดักปลา
ใช่ สัตว์ป่า ต่อคิว เอาพี่ช้าง เอาเลื่อนคิวเลื่อนคิวมา
ตักคิว ต้องคิวมา
สัตว์ป่า
ตัดปลาตั้งคิวมา
ต่อไปตัวต่อไป
ตั้งคิวมาต่าง
ได้ค่ะ เป็นคู่คู่กันอย่างนี้ได้
คู่กัน
เพราะสัตว์ป่าเยอะมากเลย
ตักคิวต้องดักคิวใต้คนเดียว
ตัวต่อไปคืออะไรอ่ะ
กันกระดู
ไม่ camel
กระเมา
camel ไม่มีเลย เป็นสัตว์ในทะเลทราย
ให้กัน
ไม่มีค่ะ
ทำไม
camel เป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลทราย งั้นต้องแยกประเภทค่ะ เป็นสัตว์ที่อยู่ใน เป็นสัตว์บกนะ แต่เป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลทราย อันนี้พวกนี้สัตว์ป่า ถือว่าเป็นสัตว์บกเหมือนกัน เพราะอยู่บนบกใช่ไหมคะ อยู่บนดิน แต่อันเนี้ย เขาก็อยู่ได้ แต่ว่าถ้าแยกประเภทสัตว์บกกับสัตว์น้ำมาได้ค่ะ แต่ถ้าแยกบอกว่าเขาอยู่ที่ไหนอาศัยที่ไหนเนี่ย อันเนี้ยเขาอาศัยอยู่ในป่า ส่วนนี้อาศัยอยู่ในทะเลทรายอยู่ตรงนี้ดีกว่า
มาเรียนคู่กันดีกว่า
โอเคเอาคู่กันก็ได้ค่ะ อันนี้สัตว์น้ำ สัตว์น้ำ สัตว์น้ำ
ดักคิวกันเนี่ย
แยกกัน โอเค เอาตัวต่อไป
ป้าบู
ตัวต่อไปเอาอะไรดี
ไอ้ ตังเดือก่อนตังเดือดังเดือ ตังเดือดังเดือ ตังคิวตรงเนี้ย ตังคิว ตังเดือดังเดือ ตังเดือดังเดือ ต้องตักคิวก่อนตักคิวทุกคน เด้เด้เด้
ไปตัวต่อไปคืออะไรคะ
ดันดา
เฮ้ย ตัวอะไรคะ
มีอ่ะ
ไหนพี่แบร์อยู่ไหน อยู่ในสัตว์ประเภทอะไร ไม่ดูในรูปก่อน
เป้
อยู่ในสัตว์ อาศัยอยู่ที่ไหน
อะไรดูที่หนาม
เออ ดูซิ อยู่ไหน
อ่ะ
อยู่ไหน พี่หมีอยู่ไหนนะ
นี่ไงพี่หมี
ใช่ อยู่ในไหน อาศัยอยู่ที่ไหน
ตัวที่อะไร ตัวที่ดัง
อ้าวอยู่ที่เดียวกับเนี่ย อยู่ที่เดียวกับพวกพี่ช้างคืออะไร
คือสัตว์ป่า
ใช่ อยู่ในป่า
เอาคิวกัน W ต้องต่อคิวปาเต้
โอเค ต่อคิวไป อันต่อไปค่ะ
แต่เขาเพิ่งได้จิบได้ก่อน
อุ้ยตัวอะไรนะ
เตือเตือ
เฮ้อไม่ใช่ ถ้ามีแผงคอเรียกว่าตัวอะไร
จิงโต
อ้าว ดูข้างหลังซิ สิงโตอยู่เป็นสัตว์อะไรนะ
จิงเด็ก
ไหน สิงโตอยู่ไหนนะ
นี่
คืออะไร สัตว์อะไร
คือบา
อยู่ในป่าใช่ แล้วเป็นสัตว์ป่า
ต่อเป็นดัดป่า
แล้วมีอะไรอีกคะ
พี่ตาบิ๊ก ตัวบิ๊ก บิ๊กอันนี้บิ๊ก ตัวบิ๊กเอ๊ะบิ๊กดูก้างตัง จิงโตบิ๊ก อันนี้จะมา บิ๊กต้องแบบนี้บิ๊ก บิ๊กอันนี้บิ๊ก บิ๊กประมาณ
ใช่ค่ะ ตัวต่อไปคืออะไรน่ะ
อะไร ตัวเก๊ก
ตัวอะไรคะ
ตัวเก๊ก
มันคือสัตว์ชื่อว่าอะไร
ตัวป้า
ชื่อว่าอะไรคะ
ไตออน
อ๋อ ไลออนคือสิงโต แล้วสิงโตอยู่เป็นสัตว์อะไรคะ
เป็นดัก มาได้อีกโอโอ
สัตว์อะไรเอ่ย เอาลมเร็ว สัตว์อะไรคะ
แล้วก็
สัตว์อะไรคะเขาเรียกว่าสัตว์อะไร
ตัวกัน ตัดถัก
อยู่ในไหน เขาสู่อยู่ที่ไหน
ดีปลาเล็กป่า
อ๋อ ประเภทป่า เขาเรียกว่าสัตว์ป่า
นี่ตัวกันตัวกัน
ใช่ด้วยกัน ด้วยกัน อ้าว หาตัวต่อไป พี่ตัวอะไร
พี่กินอ่ะ
อ่ะ ลิงอยู่ในไหน ดูไปดูตามหาก่อน พี่ลิงอยู่ไหน
ไหน นะ ดูไหนนะพี่เอา คิง
พี่ลิงอยู่ไหน หาดูดีๆ พี่ลิงอยู่ไหน
พี่กินตัวไหน กินตัวไหน พี่กินตัวไหน พี่กินตัวไหน
เป็นสัตว์อะไร
ไม่หนัก ตัก ตักมาเล็กปะ
อ๋อ อยู่ในป่า ใช่แล้ว ต่อไปพี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไร
ไม่
ตัวอะไรนะคะ
อีโปเตมัส
อยู่ที่ไหนอะ ฮิปโปเตมัส
อีโปเนมัส
อยู่ที่ไหนนะ
อีโปเนมัส
ลองดูดีๆนะ
โปเตมัสอีโปเนมัส
เจอยังฮิปโปเตมัส
โปเตมัส
ไหน เอาไปดูที่เอาไปโชว์กันเหมือนกันหรือเปล่านะ
อีโปเตมัส
เขาเรียกว่าอยู่ในไหนนะ อยู่ที่ไหนสัตว์อะไร
ปาเต้มา
ป่า อ๋อ ประเภทสัตว์ป่า
ตัดป่ากวนกัน
ต่อไปตัวถัดไป
ตาป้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 า
เหลืออะไรบ้างเหลืออะไรบ้างต่อไปเหลืออะไรบ้างคะ เหลือแค่นี้ค่ะเฟิ่ง
ป้าป้า ตอน
เกมเราเหลือแค่นี้ค่ะ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวอะไรเรียกว่าอะไร
จีอ่ะ
นั่นเรียกว่า horse คือม้า
มา แล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาม้าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนลองตามหาม้าเร็วม้าอยู่ไหนคะ
มา มามา
โอ้ยม้าเป็นสัตว์อะไรอยู่ในฟาร์ม
มันบ้า
ใช
มัน่กันไหม มันกัน
เหมือนเลยดูสีสีเดียวกันด้วย สีอะไรนะคะ
น้ อง
สีอะไรม้าสีอะไรเนี่ยเหมือนกันเลยสีอะไรเนี่ย บราวน์เหรอ อ๋อบราวน์สีน้ำตาล H O R S E horse โอเคเป็นสัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม ต่อมาตัวนี้ล่ะ
มังกีโด
ตัวนี้ล่ะ
มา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 
ตัวนี้คือตัวอะไร
เบบี้บิ๊ก
เฮ้ย octopus
อโตบุตูไร
octopus
ตบุ
เป็นสัตว์อะไร
เป็นจุดใบ
สัตว์อะไรคะ
โต
เขาอาศัยอยู่ที่ไหน
X
O
X
C T
P O
O P
B
U
U
S
S
octopus
โตบุ
octopus อยู่ประเภทเดียวกับปูเขาเรียกว่าสัตว์อะไรคะ
เป็นบู
เขาเรียกว่าอะไรสัตว์น้ำ
ตามหาม
ต้องอาศัยอยู่ในน้ำนะ
น้ำหนา
ตัวต่อไปนี่อะไรตัวอะไรคะ
มีกี่เดือนไหม
ตัวสุดท้ายแล้ว
บัว
พี่วัวอยู่ที่ไหน
บัว บัว
อยู่ที่ไหน
บัวเหมือนไหมเหมือนไหมมาเหมือน
พี่วัวอยู่ที่ไหน
ไหม เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
ตามหาตามหาเลย
เหมือนไหม เหมือนไหม ปี ปีบู
เย้พี่วัวเขาเรียกว่าสัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม
มา
อยู่ที่เดียวกับพี่ม้าเลยสัตว์ในฟาร์ม
นี่คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
พ่อวัว
ป้าบัวแบบนี้แม่บัว
ใช่พ่อวัวกับแม่วัวคู่กัน
ไม่
โอเค
เดิน
เอามารวมกันเลยกับพี่มา
เดิน มาที่ไปมา ได้ออเรียวได้ที่เอ็นเก ไปดิ้งก็ว่า
พี่วัวเขาอยู่ในฟาร์มนะคะ
ไอ้กูใจอ่ะ
ต้นไม้ไงพี่วัว
ต้นไม้พี่กุล
พี่วัวอยู่ที่ไหนนะคะ
ตัวในป่า
ใช่อยู่กับพี่ม้านะนี่พวกพี่ม้าเขาอยู่ในฟาร์ม
นี่พี่หมา มีหมาทิ้งไอ้ตัวเล็กไป นอนก่อนดิ นอนตรงนี้
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
นอน
จะเล่นไหมหรือเก็บแล้วเก็บกันเก็บ
ไม่จิ
เราต้องเก็บไว้ในให้เป็นที่ให้เป็นระเบียบ งั้นเราเก็บกันค่ะ
เก็บตัวบัว
เก็บเลย
ต้องมาเก็บบัว ตรงนี้ได้
มา
อันนี้
ตามหานี่ตัวอะไร
A
เออยู่ไหน
A N
แหมหาตัวต่อไป
A D D D G F G D G D R X I A J R O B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  Q R S T U V W X I N G No Ma O Ma A E D J ทำเดดูจริงบิงมี
นี่ตัวอะไรคะที่เฟิ่งเอามาติด
X P
อ๋อ
Q คิวกิน คิวกินดูไหนอ่ะ คิวกิน
ลองหาดูค่ะอยู่ไหนนะ
คิว กิน คิวกินดูตรง
อยู่ไหนนะคิวควีน
คิวกินดูตรงนี้
โอ
เดิน้มาดูอ่ะ เดินมาดูอ่ะคิวกินเดินมาดูอ่ะ
ค่ะ ตัวต่อไปอะไรคะ
ดูแลมาตา มันใหญ่ H H
ไหน S อะไร
H X กันเล็ก
ตัวต่อไปอะไรดีนะจะเอาพี่คนไหนกลับมา กลับบ้านกลับบ้าน พี่คนไหนจะกลับบ้าน ตัวอะไรคะ
ดีว่ากลับบ้าน
โอเคพาพี่เขากลับบ้าน
มาดู อันดูปัด แบบนี้เดือ
แล้วนี่ตัวอะไรอะคะ เมื่อกี้หนูวาง
แล้วดู ไหน
อ้าวไหมดู
เดโกล่า
โอเค แล้วมีตัวไหนอีกนะเอ้ยนี่อะไรอะ
แล้วดู อีกาอันนี้คือ ไปด้า
ไหนวายักษ์อยู่ไหนอะ
นี่เราดู
อ๋อให้มีวางเหรอคะ ช่วยวาง
เราดูกันเลย
อันนั้นแล้วเฟิ่งถืออะไรอ่ะ
ดูเอ๊ะกันเลยดู
ไหนเอ็กซเรย์ไหนนะ
นี่ตา ตา ตาปาปาปาบีดูปาปา
ตัวต่อไป ตัวต่อไปเฟิ่งเอาอะไรคะ
อีดาดูกะไอเนื้อดูดิ
ไหนเอ็นเนิร์ดอยู่ไหนอ่ะโอ้เอ็นเนิร์ดมาก่อนดูดิ
ไอเนื้อมาก่อน
แล้วต่อตัวต่อไปที่เฟิ่งถือคืออะไรอ่ะ
อีเอลเบ บัมบะมีเสือ
ไหน เอาตัวต่อไป
เหมือนไหม
ค่ะเอาตัวต่อไปค่ะ
นี่เราบูแบน แบนนักดูไหน
อันนี้อยู่ไหนนี่ตัวอะไรนะบอกมิ
บีแบนดูไหน
เฮ้ยวีแวนอยู่ไหนนะ วีแวนอยู่ไหนอะคะช่วยบอกมีหน่อย
บีแบนดูตรงนี้
อ๋ออยู่นี่เอาเฟิ่งตัวนั้นตัวอะไรอะคะ
ไอ้ก็อัน นี่กะ
เอา
นี่กะนี่กะ บีบายไอ้บี
อ๋อ
บีบีหน่อยได้ไหมจ๊ะ บีบี
อุ้ยพีพริกอยู่ไหนนะ
ดูตรงนี้ค่ะ
โอ
เอาเบิ่งเบาไอ้
้ ค่ะต่อไปตัวต่อไปอะไรคะ
มาลิกะ บีแว ดูไหนกะ ลองดูบีแวดูดินี่กะ
อ๋อโอเคค่ะ
นี่ดูอ่ะเสือ
คืออะไรคะอ่านว่าอะไร
เสือ อาดาอัน เสือ และอันเหลือได้เลย เสือ โอ E A D D D F G H I J J L O P Q R S H
T
S T U V
นี่อะไร
U
S จะไป R
X X
R S
D
อะไรนะคะ
E D
R T เฮ้ย เหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วเฟิ่ง
มีบางตัวปางไอ้ไหน ตัวบางไอ้ไหนนี้ครับ
ตัวอะไรบอกมีก่อนสิ
ตัวบาง
นี่ตัวอะไรอะคะ
ตัวบางไอ้ไหน
อันนี้ตัวอะไรอ่านให้มีฟังก่อน
ไอ้เนื้อกะ
อะไร
เอเดที่บิ๊ก
โอเค
มาเอา
อยู่ตรงนี้อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วของอยู่มือเฟิ่งคืออะไร คืออะไรคะ
ปลา
อะไรนะ
มังกี้
อ่านว่าอะไร
ไม่
อะไรนะ
มังกี้
พูดชัดๆค่ะ
ไอ้มังกี้
เอาวางยังไง
มังกี้ กิกะ
ไหนคะ
กิกะ
ถูกต้องค่ะ เย้ เสร็จแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ